นายกพิธา นายกพิธา ให้นายกเขา ไม่เขาบอกไม่ให้แตกแถว พอได้แล้วพอได้แล้ว นายกพิธา ของเราไปจากคุณไม่ได้ เป็นกำลังใจ รักนายกพิธา
ไหวไหมเอาไหวไหมไหวไหม
นายกของประชาชนนะคะ
ครับโอเค
นายกพิธานายกของประชาชนนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคนที่มานะ
รักและศรัทธาค่ะอย่าเข้าไป
ครับครับครับ ครับได้ยิน
ยังไม่
จะถ่ายใช่ไหมมา
ยังไงก็ ไม่เปลี่ยนแปลง
ขอบคุณครับ
ก้าวไกล
ขอบคุณมากครับ
นายกของประชาชน
ขอบคุณนะครับ
นายกที่มีจิตใจมนุษยธรรม
ดีนะครับ ขอบคุณนะครับ
ที่ผมเพิ่งพบเจอเจ้าประเทศนี้ก็คือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับอ๋อสมาชิกด้วย โอเคขอบคุณมากอาจจะให้เซ็นอะไรไหม
ว่าตรงไหนเราก็ยังรักและศรัทธาคุณนะคะจะตามติดตลอด
อ๋อครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ไม่อะ ไม่ยอมอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ยอม
ครับ
ไม่ยอมค่ะ เข้าไม่ถึงแหละ สมุดด้วยครับขอบคุณค่ะ ไม่นานค่ะ ถ่ายด้วย ถ่าย
โอเค
ถ่ายหน่อย
อ่า
ถ่ายหน่อยค่ะ ยาย เป็นหมวกเต้นหน่อย เขาบอก
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ข่าวไม่ดันเข้ามา
ได้ครับ
ได้ลายเซ็นออกไป
เรียบร้อยครับหมอ
เซ็นให้หน่อย
อ่า
นายก หานานแล้วนะคะแม่โดนเบียดนะคะ นายกคะแม่ระวังแม่โดนเบียดนะแม่ เซ็นหน่อย
ถามเจ้าหน้าที่สภาว่าตรงนี้โอเคป่ะถ้ามันมีจะได้ย้าย คนอื่นเขาลำบากไหม คนอื่นเขาลำบากไหม
ขอกอดหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่มานะครับขอบคุณมากเลย
เสมอยังไงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ขอบคุณมาก ครับขอบคุณนะครับ
จะอยู่พรรคไหนเราก็จะรักเข้าไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
ออกแล้วใครเข้าค่ะ เข้าแบ่งกันนายกแบ่งกันเราได้แล้ว
เรียบร้อยไหมครับ
ขอกอดทีนะคะ
ใช่ อ่า
ขอกอดนายกในดวงใจที
ครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ได้สู้มากับพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับพวกเรายังมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ทุกสถานการณ์มีทางออกครับไม่ต้องกังวลใจนะครับขอบคุณครับ
ตุ๊ก
เชิญ
ให้คุณพิธา ขอกอดหน่อยนะคะ
ครับอะไรครับ
กอดค่ะ ป้าหายไปไหนแล้วไม่รู้ ตุ๊ก ขอมั่งขอมั่งขอขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
นายกพิธา ได้กอดแล้วตุ๊ก ได้กอดขอถ่ายใบ ใจได้กอดและชื่นใจ นี่ มาได้ยังไปได้ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ทุกคนคนน้อยได้ทุกคนครับพี่พิมครับหันมาด้านนี้นะครับ
ปากกาไม่มีแล้วปากกาคืนไปแล้ว
โอ้ยโดนหน้ามาม่าเดี๋ยว
เขายังเรียกคุณพิมว่านายก
ใช่ค่ะ ดีใจค่ะดีใจค่ะมาม่า
ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็เกรงใจเพราะว่าได้ยินว่า พี่น้องประชาชนเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะก็เลยอยากจะลงมาขอบคุณที่อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจให้กับพรรคก้าวไกลพวกเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะ ทำงานเพื่อประชาชนต่อไปแล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกสถานการณ์ก็มีทางออกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจหรือว่าไม่ต้องตกใจจนมากเกินไปเดี๋ยวเรามีสติมีสมาธิแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละสถานการณ์ที่จะเข้ามาเนี่ยเราจะแก้ไขสถานการณ์กันยังไงเพราะฉะนั้นก็ยังมีสติดีกำลังใจดีครับขอบคุณมากนะครับ
มาม่าขอกอดทีนึง
เชิญ
ในฐานะที่มาจากสมุทรสาครด้วยแล้วแว่นก็จะหล่นแว่นก็จะหล่น
ขอบคุณนะครับ
จะอยู่ด้วยกัน
ครับ
เราจะอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณนะครับ
ตลอดนะ
โอเค
นายกพิธา
มามาต้องหอมมามาขโมยจูบแล้ว
เอาแน่นอน กดให้หน่อยได้ไหมหอมด้วยนะอยากรู้ไหมหอม
ได้ลายเซ็นอยากได้ลายเซ็น
ปากกาขอยืมปากกาได้ไหมครับ
ได้ลายเซ็นอันนี้เปล่าลูก
ครับครับแขนได้ไหมครับ
เลยไม่ซักแล้วด้วย
ครับ
ด้วยนะลูกนะเดี๋ยวมาจะได้ไปเก็บ
ครับเชิญครับ
นี่
โอเคครับขอบคุณนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ
ประชาชนยังไม่ทิ้งนายกพิธาหรอกไปทุกที่ไปละออกละ
ขอบคุณนะครับโอเคขอปากกาคืนนะครับปากกาของใครครับ ขอบคุณนะครับ โอเค
กดเลย
โอเคครับ
อยากให้เรายุบพรรคเราจะเลือกใหม่
ครับโอเค
นายกนายกนายกมองกล้องคุณแม่หน่อยนายก
ครับ
เราอยากได้นายกเป็นของเรา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นายกของประชาชน
ครับขอบคุณนะครับ
เราอยากได้นายกเป็นของเรา
โอเคครับ โอเคครับทุกท่านครับทุกท่านครับก็
ขอถ่ายรูปกับลูกสวยๆ
ครับครับเดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับก็อยากจะลงมาขอบคุณทุกคนนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่น้องประชาชนก็เดินทางมาจากหลายจังหวัดนอกกรุงเทพมหานครก็เลยลงมาด้วยตัวเองมาขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลแล้วก็ยังยืนยันกับทุกท่านที่มาในที่นี้ว่ายังมีความมุ่งมั่นในการทำงานการเมืองเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ทุกสถานการณ์เนี่ยมันก็มีทางแก้ไขของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนรับทราบไว้ว่ายังสติดีแล้วก็กำลังใจดีแต่ทางออกต่างๆมีก็ถ้ามีสถานการณ์อะไรมาแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปแต่ถ้าเกิดเราไม่มีสติไม่มีอะไรเนี่ยเลยกังวลใจมากเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลใจนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับขออนุญาตกลับไปทำงานต่อ ถ่ายมาเลยครับถ่ายมาเลยครับ กล้องมาเลยครับ
คนเฟลนะ
ไม่ได้อ่ะ
โก้มาถ่ายรูปไป
อุ้ยเรา
ไม่ได้อ่ะ
ไหวป่ะ โอเค
กำลังใจ
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปยัง
ได้ยังพี่ เดี๋ยวพี่ตกอีก โอเคครับขอบคุณนะครับ
ไปยัง ขวัญค่ะนายกค่ะ
ไปนะ ยังมีกำลังใจที่ดีอยู่นะฮะ
ขอให้นำประชาชน
ครับโอเคครับขอบคุณนะครับโอเคนะครับ
ตุ๊กตาของใครอะลูก
เขาให้ผม
อันใหญ่ๆอ๋อใหญ่ๆ
ใหญ่ๆนะ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จะต้องสื่อสารถึงผู้สนับสนุนคนอื่นที่ไม่ได้มาวันนี้ไหมครับที่เขายังเสียกำลังใจหรือว่ารู้สึกว่า
ก็คงมาในรูปแบบลักษณะเดียวกันก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ส่งกำลังใจมาให้มากมาย นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องชะตากรรมของพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตของขอบคุณมากครับของระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยแล้วก็ยังจะมุ่งมั่นทำงานต่อไปแล้วก็ทุกสถานการณ์มีทางออกเพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆมีสมาธิแล้วก็มีสติในการแก้ปัญหาไปนะครับ
วันพรุ่งนี้คุณเรืองไกรจะไปร้องที่กกต.แล้วครับเรื่องนี้ จะต้องอยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณเรืองไกรหรือคนอื่นที่อยากจะไปร้อง
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเรืองไกรครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราดูคำร้องเลยเราค่อย แก้ข้อกล่าวหาทีละเรื่องทีละเรื่องไปไม่ได้กังวลใจ
อย่างนี้ถ่ายรูปไม่ได้ก็ขอกอดซะอีกหนึ่งครั้งเถอะลูก
แหม มา ได้เยอะสุดเลยนะวันนี้ เขาโสดอยู่ด้วยนะมา
ขอบคุณ เพื่อนๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
เมื่อกี้ตอนคุณถาม
<laughs>